ใครขึ้นเครื่องมาลงดอนเมือง แล้วต้องการนั่งรถไฟฟ้า เข้ากรุงเทพหรือไปรังสิตมาฟังทางนี้ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้มาม่าบลูจะพาพวกเรานั่งรถไฟฟ้าสายสีแดงจากดอนเมือง เข้าไปยังสถานีบางซื่อ ในราคาเพียง สามสิบสาม บาทเท่านั้นค่ะ เมื่อเราเดินมายังประตูทางออกเราจะเห็นป้าย รถไฟฟ้าสายสีแดงชี้ไปด้านซ้าย เราเดินตามได้เลยค่ะป้ายบอกทางจะมีเป็นระยะระยะที่นำเราไปยังสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าจะหลง เมื่อเขาบอกว่าให้เราขึ้นบันไดเลื่อน เราก็ปฏิบัติตามค่ะ เมื่อสุดบันไดเลื่อนเรามองไปยังข้างหน้าจะเห็นเซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ ใครหิวก็แวะซื้อของรับประทานได้เลยค่ะ จากนั้นก็เดินเลี่ยงมาทางซ้ายประมาณ สองสาม ก้าว แล้วเลี้ยวขวาทันทีค่ะ จะมีช่องทางเดิน บอกป้ายไปยังสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงค่ะ แต่ถ้าใครรู้สึกหิวมากๆนะคะ ก็สามารถแวะได้ที่โรงอาหาร Airport Street Food ซึ่งอยู่ด้านหลัง เซเว่นอีเลฟเว่น ค่ะ เราต้องนำเงินสดไปซื้อคูปองนะคะ แล้วนำคูปองมาจ่ายเป็นค่าอาหารค่ะ ร้านที่อยู่ในโรงอาหารนี้ถือว่าอร่อยมากเลยค่ะ มีมากมายหลากหลายให้เราเลือกนะคะ แต่ถ้าใครไม่หิวก็ไม่ต้องแวะโรงอาหารค่ะ เดินตรงไปตามป้ายที่ชี้บอกเลยค่ะ ป้ายบอกให้เราเลี้ยวขวา เราก็เลี้ยวขวาตามป้ายค่ะ ป้ายบอกให้เราเลี้ยวซ้าย เราก็เลี้ยวซ้ายตามป้ายค่ะ หรือป้ายบอกให้เราเดินตรงไป เราก็ตรงไปตามลูกศรเลยค่ะ รถไฟฟ้าสายสีแดงที่มาม่าบลูนั่งเข้าไปกรุงเทพ ไปลงที่สถานีบางซื่อนี้ จะวิ่งมาจากสถานีรังสิต มาที่สถานีหลักหก ดอนเมือง การเคหะ หลักสี่ ทุ่งสองห้อง บางเขน วัดเสมียนนาลี จตุจักร และมาจอดที่สถานีกลางบางซื่อค่ะ ซึ่งเป็นสถานีขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อ รถเมล์ รถไฟฟ้าใต้ดิน รถไฟระยะทางไกลไปต่างจังหวัด และรถไฟฟ้าสายสีแดงที่จะวิ่งจากบางซื่อไปตลิ่งชันค่ะ ซึ่งจะผ่านสถานีบางซ่อน สถานีบางบำรุ และไปจบท้ายที่สถานีตลิ่งชัน ซึ่งในสถานีตลิ่งชันนี้สามารถขึ้นรถไฟต่อที่มาจากสถานีธนบุรีลงสายใต้ หรือสายตะวันตกได้เลยค่ะสำหรับมาม่าบลูแล้ว รถไฟฟ้าสายสีแดงกรุงเทพรังสิตนี้ ถือว่าสะดวกสบายสะอาดสะอ้าน และใช้เวลาแป๊บเดียวค่ะ จากดอนเมืองเข้าไปยังสถานีกลางบางซื่อ แล้วเราก็สามารถใช้บริการสาธารณะต่อได้ หรือจะเป็นจุดนัดพบให้ญาติพี่น้องมารับได้ที่สถานีกลางบางซื่อก็สะดวกสบายค่ะ นอกจากนี้ ยังประหยัดเงินในกระเป๋าด้วยนะคะ ดอนเมืองบางซื่อวันนี้มาม่าบลูจ่ายเพียง สามสิบสาม บาท ถือว่าประหยัดรวดเร็วและสะดวกสบายมากค่ะ หากใครต้องการที่จะเดินทางไปยังสนามบินดอนเมือง และจากสนามบินดอนเมืองต้องการที่จะเข้ากรุงเทพหรือไปรังสิตก็ลองใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีแดง แล้วจะติดใจเหมือนมาม่าบลูนะคะ สวัสดีค่ะ